เออ ไอ้ชินไม่เล่นเลย
ก็ข้าวต้มต้องต้มกี่นาที
อะไรล่ะ
ข้าวต้ม
ฮะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มไหมวะ
เออต้องต้มกี่นาที
ผักกาด
อืม
ผักกาดเปรี้ยว เรียกผักกาดอะไรวะ แล้วก็ ปลาหมึกทอด
อ๋อ
ที่เขานั่นไว้
อือฮึ
แล้วไข่เจียวแค่นั้นแหละ
อือฮึ พี่พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
ข้าวต้ม
ไม่ข้าวต้มมันต้องต้มกี่นาทีแหละ
ข้าวต้มไม่รู้
เออก็งงเหมือนกันนั่งฟังตั้งนานแล้วไอทีถามว่าข้าวต้มต้องต้มกี่นาทีคุณเคบอกผักกาดขาวงงเลย
พี่ไม่ค่อยทำข้าวต้ม ไม่รู้ต้มกี่ทีอ่ะกูไม่ค่อยได้ทำข้าวต้ม
โอเค
ไม่ไม่มึงตอบกูก่อนไอทีมันถามว่าต้มกี่นาทีทำไมมึง
ไอ้มึงเลิกดิเหี้ยปล่อยปล่อยปล่อยเลยไม่ดี
ถึงตอบผักกาดขาววะ
จะถามว่าเหี้ย
เฮีย กูนั่งฟังจนกูแบบกูกำลังเล่นเกมอยู่ไหมกูบอกไม่ได้แล้วไอ้สัตว์กูต้องออกมา คุยกับมึงแล้วไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
นั่งเงียบไปสัสกูพูดผิดเลย กูไม่ได้ยินฟังเพลงอยู่
มึงไม่ได้พูดผิดมึงฟังผิด
กูฟังเพลงอยู่ กูเลยเบาเสียงเพลงเนี่ย
กูก็ไม่ได้ว่าอะไรกูแค่สงสัยเฉย
กูเลยงงอะไรอ๋อข้าวต้มบอกกูรู้ว่าถามกินอะไรข้าวต้มหน่อยดิพี่อ๋อกูเลยบอกเลยผักอะไรนะ